Dessert.
ของหวาน
I'd like to have some desserts after finishing the main course.
ฉันอยากกินของหวานสักหน่อย หลังจากกินจานหลักเสร็จ
Baking.
การอบ
I don't know anything about baking because baking is not my type.
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเบเกอรี่เลย เพราะการอบขนมไม่ใช่สิ่งที่ฉันถนัด
Refrigerator.
ตู้เย็น
I want to buy a new refrigerator.
ฉันจะซื้อตู้เย็นอันใหม่
Prepare.
เตรียม
Baking pan.
ถาดที่ใช้อบ
Preheat.
อุ่นเตา
Oven.
เตาอบ
Firstly, prepare your baking pans and preheat the oven.
อย่างแรกเลย คือเตรียมถาดที่ใช้อบ แล้วก็อุ่นเตาอบ
Step.
ขั้นตอน
Stir.
คน
Dry.
แห้ง
The next step is to stir the dry ingredients together.
ขั้นตอนต่อไป คือคนวัตถุดิบแห้งเข้าด้วยกัน
Combine.
ผสม
I am going to combine butter and sugar.
ฉันจะผสมเนยและน้ำตาล
Butter.
เนย
Sweet.
มีรสหวาน
Spread some sweet butter on the bread.
ทาเนยที่มีรสหวานบนขนมปัง
Batter.
แป้งผสมเหลว เช่น สำหรับทำแพนเค้กหรือเครป
Put this batter in the oven.
วางแป้งผสมเหลวนี้ในตู้อบ
My pleasure.
ด้วยความยินดี ใช้ในการตอบรับแบบสุภาพ เวลามีคนพูดขอบคุณกับเรา ในส่วนของเนื้อหาต่อไปนี้ คือ Lecture-based Key Takeaway ซึ่งจะเป็นโครงสร้างประโยค และหลักไวยากรณ์ที่พบจากบทสนทนาทั้งสองสถานการณ์ค่ะ เริ่มกันที่โครงสร้างประโยคเรื่องที่หนึ่ง คือการถามวิธีการทำอะไรบางอย่าง ด้วย Do you know how? เมื่อเราต้องการลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่เราไม่รู้วิธีการ เราสามารถใช้รูปแบบ Do you know how ในการถามผู้อื่นได้ เช่น Do you know how I can combine sugar and butter? คุณรู้ไหมว่าฉันจะสามารถผสมน้ำตาลและเนยได้อย่างไร และสามารถตอบได้ว่า You can combine them by แปลว่า คุณสามารถผสมโดยการ แล้วตามด้วยวิธีทำค่ะ ตัวอย่างประโยคที่พบในบทสนทนา เช่น Do you know how to cook? จากตัวอย่างเราสามารถนำไปใช้ถามวิธีการทำอาหารได้ค่ะ เรื่องที่สองคือ การบอกลำดับของเนื้อเรื่อง หรือวิธีการทำสิ่งต่างๆ สามารถใช้โครงสร้างได้ดังนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่ง สามารถใช้คำว่า to start with to begin with หรือ firstly ลำดับต่อมา สามารถใช้คำว่า next หรือ then ได้ค่ะ ลำดับที่สาม สามารถใช้คำว่า and หรือ after that และลำดับสุดท้าย สามารถใช้คำว่า finally หรือ lastly ซึ่งคำบอกลำดับเหล่านี้จะตามด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วตามด้วยประโยค ยกเว้นคำว่า then ค่ะ ตัวอย่างประโยคที่พบในบทสนทนาเช่น Firstly, you ought to heat the pan, put the oil, and wait for a few minutes. Next, you should add minced garlic and stir-fried ground chili.
สังเกตว่ามีการบอกลำดับชัดเจน เพราะคอนสแตนกำลังสอนทำอาหาร เราเลยจำเป็นต้องมีคำเหล่านี้เพื่อบอกลำดับขั้นตอนค่ะ เรื่องที่สามคือการบอกว่าฉันเคยคิดอะไรบางอย่างในอดีต ด้วย I thought หรือ I ever thought ซึ่ง I thought และ I ever thought แปลว่า ฉันเคยคิดว่า ในอดีต ซึ่งคำว่า ever แปลว่า เคยค่ะ ตัวอย่างประโยคที่พบในบทสนทนาเช่น Oh, I thought it was hard. You have shown me that it's easier than I ever thought. จากประโยคนี้ แสดงว่าในอดีต อลิสคิดว่าการกระทำที่กล่าวถึงนั้นมันยากค่ะ แต่ขณะนี้อาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว จึงใช้คำว่า I thought หรือ I ever thought ในประโยคนี้ค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของหลักไวยากรณ์ที่พบค่ะ เรื่องแรกคือ การใช้คำที่สามารถใช้แทนคำว่า very ได้ โดยคำว่า very เป็นคำวิเศษ หรือ adverb ที่ใช้บอกระดับของคำคุณศัพท์ ดังตัวอย่างจากบทสนทนานี้ Great! This menu is well known in Thailand. เยี่ยมไปเลย เมนูนี้เป็นที่นิยมมากในประเทศไทย ซึ่งแท้จริงแล้ว คำนี้มาจากคำว่า very popular แต่เราสามารถเลี่ยงการใช้คำว่า very มากเกินไป โดยใช้คำว่า well known มาแทนที่ได้ค่ะ ตัวอย่างคำที่สามารถใช้แทนคำว่า very เช่น extremely อย่างมาก เช่น This food is extremely spicy. อาหารนี้เผ็ดเป็นอย่างมาก Particularly เป็นอย่างพิเศษ เช่น She is particularly beautiful. เธอสวยมากเป็นพิเศษ Exceptionally อย่างเป็นพิเศษ เช่น This food has been exceptionally tasty. อาหารนี้อร่อยเป็นพิเศษ Incredibly อย่างน่าเหลือเชื่อ เช่น This work is incredibly completed. งานนี้เสร็จแล้วอย่างน่าเหลือเชื่อ Highly อย่างสูง เช่น She is highly proud of herself. เธอมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างสูง Greatly อย่างมาก เช่น More customers are greatly interested in our product. ลูกค้ารู้สึกสนใจในสินค้าของพวกเราเป็นอย่างมาก หลักไวยากรณ์เรื่องที่สองคือ การใช้ let's เพื่อชวนไปทำบางอย่าง คำว่า let's แปลว่า กันเถอะ ย่อมาจาก let us ซึ่ง us แปลว่าพวกเรา ดังนั้นจึงเป็นการเชิญชวนอีกบุคคลหนึ่ง หรืออีกหลายคนไปทำบางอย่างด้วยกัน ตัวอย่างจากบทสนทนาเช่น Let's have dinner with the food that we have just made. มาทานอาหารเย็นที่พวกเราเพิ่งทำเสร็จไปกันเถอะ ประโยคนี้คำว่า let's have dinner มาจาก let us have dinner นั่นเองค่ะ ในส่วนต่อไปเป็นเรื่องของหลักไวยากรณ์เรื่องคำกริยาช่วยหรือ modal verb ค่ะ